Forcing back situation, but James Stewart, the idea from pole position was to get clear, but Ryo Ogawa hadn't done that back very much enjoying
ประเทศไทยผงาดเจ้าภาพอีกครั้งกับศึกซูเปอร์คาร์สุดหรู GT World Challenge Asia สองพันยี่สิบห้า หนึ่งในซีรีส์การแข่งขันรายการยักษ์ของโลกที่จัดขึ้นในสี่ทวีป ได้แก่ ทวีปอเมริกา เอเชีย ออสเตรเลีย และยุโรป ฝ่ายจัดเผยความสำคัญ ที่สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนล เซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ ได้รับเลือกบนปฏิทินการแข่งขัน กระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวผ่านกีฬาระดับพรีเมียม ทั้งยังสนับสนุนการเติบโตให้กับอุตสาหกรรมมอเตอร์สปอร์ตและยานยนต์ พร้อมกระหึ่มแข่งขัน Support Race รายการ Honda One Make Race สองพันยี่สิบห้า โดยบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด เพิ่มประสบการณ์มอเตอร์สปอร์ตเต็มระบบให้กับคอความเร็วอย่างแท้จริง วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ราชพฤกษ์คลับ กรุงเทพ บริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ด อินเตอร์เนชั่นแนล เซอร์กิต จำกัด ผู้บริหารสนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนล เซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ โปรโมเตอร์ มอเตอร์สปอร์ต เบอร์หนึ่งของไทย แถลงข่าวการจัดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบชิงแชมป์เอเชีย รายการ GT World Challenge Asia สองพันยี่สิบห้า สนามที่ สาม ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ภายในงานยังได้มีการแถลงข่าว จัดการแข่งขัน Support Race รายการ Honda One Make Race สองพันยี่สิบห้า โดยบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด เตรียมระเบิดศึกอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงสุดสัปดาห์เดียวกัน GT World Challenge Asia ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นี้ ถือเป็นการแข่งขันที่ดูเดือดที่สุดด้วยรถแข่งซูเปอร์คาร์ จี ที ที มากถึง สามสิบสาม คัน จาก แปด ผู้ผลิตชั้นนำ แฟนความเร็วจะได้พบกับรถซูเปอร์คาร์ชั้นนำ อาทิ Mercedes เอ เอ็ม จี Ferrari สองเก้าหก Porsche ไนน์หนึ่งหนึ่ง Porsche ไนน์ไนน์ทู Lamborghini Huracan Audi อาร์ เอ็กซ์ แอล เอ็ม เอส บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม โฟร์ Chevrolet Corvette ซี โอ ซิก Nissan จี ที อาร์ Nismo และรุ่นอื่นๆอีกมากมาย และยังเป็นการรวมตัวของแบรนด์ยักษ์ใหญ่ ทีมแข่งชั้นนำ นักแข่งฝีมือดีจากทั่วโลก หลากหลายทวีปมากกว่า หกสิบ คน นายโชติชนกชิดชอบ ผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมต่างประเทศ สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต กล่าวว่าขณะนี้สนามมีความพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใต้มาตรฐานความปลอดภัยระดับสูงสุดจาก เอฟ ไอ เอ ที่สามารถจัดการแข่งขันรถสูตรหนึ่ง หรือฟอร์มูล่าวันได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านความปลอดภัย เจ้าหน้าที่ประจำจุดต่างๆ ระบบควบคุมการแข่งขัน อุปกรณ์สนับสนุน ตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักแข่งและทีมงาน สื่อมวลชน และแฟนๆ ที่จะเดินทางมาชมที่สนาม ไม่ต่างจากการเป็นเจ้าภาพ MotoGP หรือการแข่งขันระดับโลกอื่นๆ เพื่อให้แฟนๆ ได้สัมผัสกับความเร็ว เสียงเครื่องยนต์ของรถ จี ที ที และสมรรถนะของรถแข่งเหล่านี้อย่างใกล้ชิด บน track ระดับ World Class รวมถึงกิจกรรม Pit Walk พันล้าน ที่จะได้สัมผัสรถซูเปอร์คาร์ในฝันแบบใกล้ชิดเหล่านี้ ถือเป็นประสบการณ์ที่พิเศษและหาได้ยากในประเทศไทย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ได้เตรียมกิจกรรมพิเศษไว้ให้แฟนมอเตอร์สปอร์ตได้ลุ้นรางวัลใหญ่ในแคมเปญช้าง Friend Pass แจกใหญ่และจัดหนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ด้วยการแจกบัตร วี ไอ พี โค้ง สิบสอง สำหรับชม MotoGP สอง พันยี่สิบหก พร้อม Paddock Pass กับ Official Guide Tour และบัตร Pit Lane Walk สิบห้า รางวัลรางวัลละ สอง ใบ รวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท สำหรับผู้ซื้อบัตรเข้าชมการแข่งขัน จี ที World Challenge Asia สองพันยี่สิบห้า ถ่ายรูปคู่กับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง และบัตรเข้าชมการแข่งขัน โพสต์ลง Facebook ของตัวเอง เขียนบรรยายความรู้สึก พร้อมติด แฮชแท็ก ช้าง Friend Pass และแท็กไปยังเพจ ช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์ โดยเปิดเป็นสาธารณะ พร้อมทั้งแคปหน้าจอ ภาพที่โพสต์ลง Facebook ส่วนตัว ส่งมาที่ inbox เพจช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์ นางศิริพรศรีสุข ผู้จัดการส่วนงานการตลาดและสื่อสารแบรนด์ บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด กล่าวว่า Honda ได้ร่วมเป็น Circuit Partner มาอย่างยาวนาน และพิเศษปีนี้ Honda ในฐานะผู้จัดการแข่งขัน Honda One Make Race ได้ร่วมเป็น Support Race ในการแข่งขัน จี ที World Challenge Asia เป็นครั้งแรก นอกจากนี้ในสนามแรกของปี Honda ยังได้เชิญชวนลูกค้าเจ้าของรถยนต์ Honda ผู้โชคดี มาร่วมทริป Honda One Make Race สองพันยี่สิบห้า Exclusive Trip ซึ่งมีกิจกรรมพิเศษมากมาย ทั้งการเรียนรู้การขับขี่จากมืออาชีพ และพิเศษสุดๆกับ Track Experience ที่เปิดโอกาสให้ลูกค้านำรถยนต์ Honda คู่ใจ ลงสนามจริงขับขี่บนสนามแข่งระดับโลก แบบ Exclusive อีกด้วย ทั้งนี้ จี ที World Challenge Asia สองพันยี่สิบห้า ทำการแข่งขันทั้งสิ้น หก สนาม ได้แก่สนาม หนึ่ง ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม เมษายน ที่สนามเซปังประเทศมาเลเซีย สนาม สอง วันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สนามมันดาริกาประเทศอินโดนีเซีย สนามที่ สาม วันที่ สามสิบ พฤษภาคมถึง หนึ่ง มิถุนายน ที่สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ จากนั้นอีก สอง สนามดวลกันในประเทศญี่ปุ่น โดยสนาม สี่ วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม กรกฎาคม ที่ฟูจิ อินเตอร์เนชั่นแนลสปีดเวย์ สนาม ห้า วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม ที่โอคายาม่า สนาม หก วันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า ตุลาคม ที่ปักกิ่งประเทศจีน จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส All Ticket ในร้านเซเว่น อีเลฟเว่นทุกสาขา หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ ออลทิคเก็ต ดอท คอม บัตร วี ไอ พี หนึ่ง วันราคา สองพัน บาท สอง วันราคา สามพัน บาท และบัตร Grandstand หนึ่ง วันราคา สองร้อย บาท สอง วันราคา สามร้อย บาท ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ทางเพจช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์และเพจ จี ที World Challenge Asia ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา We Motorsport